อย่าใส่ตอนน้ำจิ้มร้อนๆนะครับ ผักของเราจะเฉาไม่สวยงามครับ ราดซะหน่อยครับ จะข้นๆนะครับ แล้วก็ติดลูกชิ้นดีมากเลยครับ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะพามาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรโบราณมะขามเปียกพริกป่นทำง่ายๆครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมเครื่องปั่นนะครับ และเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมครับ ตามด้วยกระเทียมดองแกะเป็นกลีบๆแบบนี้สองหัวครับ น้ำเปล่าหกสิบกรัม ใส่ลงไปเลยครับ ปิดฝา แล้วก็ปั่นครับ พอละเอียดดีแล้วเดี๋ยวเราจะนำใส่ภาชนะไว้ก่อนครับ ขูดออกให้หมดเลยนะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราไปเริ่มเคี่ยวน้ำจิ้มลูกชิ้นกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเคี่ยวเรามาละลายแป้งข้าวโพดไว้รอเลยครับ ใช้แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าหกสิบกรัม เทลงไปเลยครับ คนให้แป้งละลายครับ พอละลายเข้ากันดีแล้วเราไปตั้งหม้อได้เลยครับ ให้เราจุดไฟใช้ไฟอ่อน นำหม้อลงมาตั้งครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งร้อยกรัม ตามด้วยน้ำกระเทียมดองหนึ่งร้อยกรัม น้ำตาลทรายแดงสามร้อยกรัม น้ำตาลปี๊บหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม น้ำมะขามเปียกที่เราปั่นไว้ใส่ลงไปเลยครับ ทีนี้เราก็คนได้เลยครับ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายดี คนบ้างพักบ้างนะครับ แต่ว่าอย่าทิ้งเขาไปไหน ไม่งั้นน้ำตาลเขาจะไหม้ติดก้นหม้อครับ ตอนนี้น้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือกระเทียมนะครับ ปั่นไม่แหลกแบบนี้ก็กินอร่อยดีครับ ให้เราใส่รสดีลงไปครึ่งช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยเกลือป่นหนึ่งช้อนชา พริกป่นสองช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้ว ให้เราใส่น้ำแป้งข้าวโพดลงไปได้เลยครับ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราละลายไว้ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ รอจนกว่าน้ำจะเดือดพล่านขึ้นมา พอเดือดพล่านขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ให้เราคอยเช็คดูความเหนียวนะครับ ถ้าเหนียวเป็นที่พอใจแล้ว เราก็ปิดแก๊สได้ครับ ตอนนี้ยังไม่พอใจก็คนต่อไปเรื่อยๆ พอเราเช็คความเหนียวดูแล้ว เราพอใจก็พอได้เลยนะครับ ให้ปิดแก๊สได้เลยครับ ระดับนี้จะพอแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าน้ำจิ้มเราเย็นเนี่ยเขาจะเหนียวข้นขึ้นมาอีกครับ ตอนนี้น้ำจิ้มของเราได้เย็นตัวลงแล้วนะครับ แจ็คได้นำมาใส่ไว้ในถ้วยแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูความเหนียวของเขานะครับ นี่นะครับ ความเหนียวก็จะประมาณนี้ครับ เขาจะเหนียวขึ้นกว่าตอนที่เขาร้อนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะโรยหน้าด้วยผักชีไทยครับ อย่าใส่ตอนน้ำจิ้มร้อนๆนะครับ ผักของเราจะเฉาไม่สวยงามครับ นี่ครับ เพิ่มความหอมด้วยนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นำลูกชิ้นมาจิ้มได้เลยครับ นี่ ราดซะหน่อยครับ จะข้นๆนะครับ แล้วก็ติดลูกชิ้นดีมากเลยครับ โอ้ น่าทานมากๆนะครับอืม อืม อร่อย รสชาติดีมากๆเลยครับสูตรนี้นำไปทำกินทำขายได้เลยนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ